ปัจจุบันปัญหาภัยคุกคามในรูปแบบใหม่มีความสลับซับซ้อนและหลากหลายรูปแบบวิธีการมากยิ่งขึ้น ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางด้านการเมือง สังคม เศรษฐกิจ และทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ และผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนของสังคมไทย ซึ่งการจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน จึงจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ในการพัฒนาประเทศระยะยาวอย่างต่อเนื่องของรัฐบาล โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน รวมทั้งยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์ของพระราชาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา อันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ตลอดจนยึดหลักการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน และเชื่อมไทยสู่ประชาคมโลก กองทัพบกในฐานะที่เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง จึงได้มีการพัฒนาปรับปรุง และสร้างระบบการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชน ให้มีบทบาทในการร่วมกันแก้ไขปัญหาความมั่นคงในทุกรูปแบบ ทั้งนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์และความสงบของชาติบ้านเมืองเป็นหลัก และได้เล็งเห็นว่าผู้บริหารระดับกลางของส่วนราชการ ภาครัฐ และเอกชน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ถือเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรแต่ละภาคส่วน ซึ่งการที่เปิดโอกาสให้ผู้บริหารเหล่านี้ได้เข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ย่อมจะทำให้เกิดผลดีต่อการบูรณาการการปฏิบัติร่วมกัน กรมกิจการพลเรือนทหารบก โดยโรงเรียนกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก จึงได้เปิดหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร Executive Relationship Development Course หรือหลักสูตร พสบ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ได้ดำเนินการเปิดหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจำนวน สี่ รุ่น ซึ่งได้ทำการฝึกอบรมแล้วเสร็จจำนวนหนึ่งรุ่น ได้แก่ หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สอง รุ่นที่สาม ในห้วงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาเมื่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในระลอกสอง จึงได้ปรับปรุงหลักสูตรให้ดำเนินการฝึกอบรม ในรูปแบบออนไลน์อีก สาม รุ่น ได้แก่ หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สาม รุ่นที่สอง และหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ สิบหก ในห้วงวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบสี่ รวมระยะเวลาในการอบรมทั้งสิ้น สาม สัปดาห์ โดยในห้วงสัปดาห์ที่หนึ่ง กำหนดให้มีการจัดอบรมรวมการปฏิบัติทั้งสามหลักสูตรแบบออนไลน์ ในเนื้อหาที่ครอบคลุมในระดับกองทัพบก เช่น ความสำคัญของเครือข่ายภาคประชาชน ตามหลักนิยมด้านกิจการพลเรือนทหารบก บทบาทของพสบในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชน สถานการณ์ความมั่นคงของประเทศ และบทบาทภารกิจของกองทัพบกในการป้องกันประเทศ การปลูกฝังค่านิยมในการปกป้องสถาบันและทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง ในห้วงสัปดาห์ที่สอง กำหนดให้มีการจัดอบรมแยกการปฏิบัติ โดยเนื้อหาจะครอบคลุมในระดับกองทัพภาค และกองกำลังในแต่ละกองทัพภาค ซึ่งจะกำหนดให้ผู้เข้ารับการอบรม มีส่วนร่วมในการคิดและวางแผนในการเป็นเครือข่ายภาคประชาชน ร่วมแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงในพื้นที่ของกองกำลังต่างๆของแต่ละกองทัพภาค โดยผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมเป็นเครือข่ายในการสนับสนุนกองกำลังสุรศรีในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และกองกำลังบุรพาในเรื่องปัญหาการข้ามแดนผิดกฎหมาย ในห้วงสัปดาห์สุดท้าย ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด ลงพื้นที่ตรวจภูมิประเทศ ร่วมกับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองกำลังบุรพาและกองกำลังสุรศรี เพื่อนำมาพัฒนาแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคง พร้อมทั้งดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันภัยชุมชน ตามแนวทางทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง เพื่อแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่กองกำลังบุรพาจังหวัดสระแก้ว ในเรื่องการข้ามแดนผิดกฎหมาย และกองกำลังสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีในเรื่องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สรุปผลการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมาทำให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลืองานด้านกิจการพลเรือนของกองทัพบก รักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชาติ พร้อมกันนี้ยังได้นำความรู้ที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานอันเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดพลังมวลชนในระดับผู้บริหาร ให้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันในทุกภาคส่วน ส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน และความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป